หนูจำได้ว่าช็อตนั้นที่หนูเดินออกมาจากห้องภาษาอังกฤษคือหนูพูดว่าแบบขอบคุณพี่นิรินมากปีนี้หนูแบบมั่นใจในภาษาอังกฤษมากขึ้นมากหนูแบบออกมาแล้วยิ้มเลยหนูมีความสุขมากตอนทำข้อสอบไปหนูแบบขอบคุณพี่นิรินมากเพราะว่าแบบพี่นิรินช่วยชีวิตหนูมากๆ
ส่วนน้องๆ คนไหนที่อยากทำคะแนนอังกฤษ 80 หรือว่า 90 ขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้พี่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษ เป็นคอร์สอังกฤษมปลายกับคอร์สตะลุยโจทย์ทั้งของTGAT อังกฤษกับ A-Level อังกฤษ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ย พี่ก็ได้รวบรวมเนื้อหาอังกฤษมปลายทั้งหมดแบบเข้มข้นนะ ทั้ง grammar structure reading writing แล้วก็ vocab และพี่ก็จะเน้นให้น้องฝึกตะลุยโจทย์ข้อสอบทุกรูปแบบมากกว่า 1,000 ข้อ แล้วก็จะมี mock test ที่จะจับเวลาจำลองเหมือนอยู่ในห้องสอบจริงเลย แล้วในคอร์สนี้เนี่ยพี่ได้รวมเทคนิคสูตรลับทั้งหมดในการทำข้อสอบ ซึ่งน้องๆที่ได้เรียนคอร์สนี้เนี่ยก็ได้เอาเทคนิคนี้เข้าไปใช้ในห้องสอบ แล้วก็สามารถอัพคะแนนอังกฤษขึ้นมาได้อีกเยอะมากเลย พี่ก็มั่นใจมากว่าถ้าน้องตั้งใจเรียนตรงนี้เนี่ย การที่น้องจะทำคะแนน 80 หรือว่า 90 ขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ยากเลย ถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook หรือว่า Line @EnglishNirin ได้เลยนะคะ